คุณพ่อจะพาพวกเราไปไหนคะ
ไปลุยเรื่องน้ำกัน
ไปเล่นน้ำเหรอครับ ไม่เล่นแล้ว
<laughs> ไปโครงการน้ำที่ตาเคยทำเมื่อสมัยก่อน
อ๋อมิน่าล่ะ คุณตาถึงเล่าได้เห็นภาพเลยครับ
เอาระหว่างทางเรามาร้องเพลงกัน
เพลงอะไรดีคะ
ฝนร้องด้วย
เพลงสายฝนหรือเปล่าครับ
รับมุกกันทันหมดเลยนะ
โอ้ น้ำเยอะสวยจังเลยค่ะคุณตา
แบบนี้ชาวบ้านก็ตกปลากินเองสบายเลยสิครับ
นอกจากนี้ที่นี่ยังมีการพัฒนาพลังงานทดแทนไบโอดีเซลที่ผลิตจากวัสดุธรรมชาติช่วยประหยัดอีกด้วยนะ สวัสดีครับคุณตา
สวัสดีครับคุณตา
อ้าวเด็กๆไหว้พี่ๆเขาด้วย
โว้พูดชัดกว่าฝุ่นอีกครับคุณตา
<laughs> รอเรือชัดแล้วไม่ต้องมีเหวอแล้วก็ดีเลย เราพาวิชัยกับวิชิตไปลงมือทำที่แปลงสาธิตกันเลยดีกว่านะได้ลงมือทำด้วยเหรอครับ ใช่ครับตอนนี้ก็ลงต้นกล้ากันอยู่เนอะเราไปกันเลยดีกว่านะ
ส่วนหนูขอไปศูนย์พัฒนาอาชีพพื้นบ้านนะคะ คุณพ่อคะฝากเด็กๆด้วยนะคะ
อืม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 ไปเถอะไปเถอะ
เมื่อ
เมื่อลมฝน
ลมฝน บนฟ้า
บนฟ้ามา
มาลิ้ว
แบบนี้เลยครับคุณวิชิต
ฝรั่งจะทำได้เรื่องไหมเนี่ยพ่อหนุ่ม
ทำได้แน่นอนครับทำบ่อยๆก็ทำเป็นครับ
แม่ฝรั่งพูดไทยจะชัดถ้อยชัดคำอะไรจะปานนั้นพ่อหนุ่ม
ผมละอิจฉาคนไทยจริงๆนะครับ มีดินดีมีน้ำอุดมสมบูรณ์ จากความห่วงใยของในหลวงทำให้เรามีสิ่งดีๆถึงขนาดนี้ ความห่วงใยและความรักที่ในหลวงทรงมีต่อประชาชนนั้นกว้างใหญ่เท่าผืนแผ่นดินไทยทรงพัฒนาพื้นดินที่ใช้ในการเกษตรให้กลับมาอุดมสมบูรณ์ ทรงพัฒนาแหล่งน้ำและการชลประทานที่เป็นหัวใจของการเพาะปลูกให้ทั่วถึงทุกภูมิภาค รวมไปถึงการพัฒนาพันธุ์ข้าวชนิดต่างๆให้มีความหลากหลายอีกด้วย เหตุนี้ละ ผมถึงพาเด็กๆมาให้คุณพ่อสอนสิ่งดีๆให้เป็นสมบัติติดตัวก็ว่าได้ครับ อีกหน่อยผมขอเป็นคนไทยด้วยคนนะครับผมด้วยครับ ได้ครับ
นี่ไง
อ้าวกลับกันไปแล้วเหรอ ครับ ท่าทางชอบกันมากเลยด้วยเนี่ย
คุณพ่อมาแล้ว
อ่าเด็กๆขึ้นมากันได้แล้ว
คราวหน้าคุณพ่อต้องพามาหาคุณตาบ่อยๆนะครับ
ทำไมจะไม่ได้ล่ะ
คุณตา และเราจะเริ่มต้นทำตรงไหนเพื่อในหลวงบ้างคะ
ง่ายๆเลยนะ
อ๋อ
เริ่มจากข้างในนี้แค่หลานมีใจและคิดอยากจะทำดีก็เริ่มนับหนึ่งจากตรงนี้แล้ว เริ่มที่มีใจก่อนให้เรารู้อยู่แก่ใจถึงจะเป็นเรื่องเล็กน้อยถ้าสิ่งที่ทำนั้นเป็นสิ่งดีแค่นี้ก็ถือว่าเพียงพอและพอเพียงแล้วถ้าจะให้ดีต้องนำไปปฏิบัติด้วย
ผมจะชวนเพื่อนร่วมกันทำความดียิ่งทำกันเยอะยิ่งดีใช่ไหมครับ
ใช่แล้ว และนี่คือของขวัญที่จะให้เราสองคน
ว้าวสวยจังเลยค่ะคุณตา
เข้าใจเข้าถึงพัฒนาพระราชดำริสู่ความสำเร็จในการบริหารจัดการ
คราวหน้าคุณตาสอนทำหนังสือสวยๆแบบนี้ด้วยนะคะ
อืม แล้วอย่าลืมคำสอนที่ว่า จะทำความเจริญแก่ประเทศหรือตนเองนั้นต้องมีความเพียรต้องอดทนไม่ใจร้อน ไม่พูดมากและที่สำคัญต้องไม่ทะเลาะกันนะ ผมก็จะปฏิบัติหน้าที่ช่วยเหลือประชาชนอย่างเต็มที่ไม่ย่อท้อ
ผมและเพื่อนจะกวาดถนนหน้าโรงเรียน
หมอก็จะรักษาคนด้วยจิตอาสาตลอดไป
ผมจะตั้งใจอ่านหนังสือหนูจะชวนเพื่อนทำเรื่องนั้นหนูจะไม่ทำตัวดื้อให้คนห่วง
ด้วยพระอัจฉริยภาพด้านการบริหารจัดการในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ด้วยหลักการเข้าใจเข้าถึงและพัฒนาเป็นกุญแจสำคัญที่ได้พระราชทานแก่ปวงชนชาวไทย นำมาซึ่งความร่วมมือร่วมใจกันอย่างเป็นเอกภาพ ในการพัฒนาประเทศสู่ความสำเร็จอย่างยั่งยืน